นี่เนาะคนข้าวสาวตีกันเหลือซ้ำนี่เนาะบ่ฮู้ว่าสิหมดมื้อใดอยากถูกเลขเนาะทุกคน อยากถูกเลขแบบสิบเก้าตื้อเนาะชีวิตนี้จังบ่ทุกข์บ่ยากเนาะบ่ลำบากคือเขาเนาะทุกคนข้าวกินก็สิหมดนี่เนาะทุกคนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนนี่หน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนน่ากินอยู่บ่จ้าแนมซ้ายแนมขวาก็บ่เห็นคนมากินนำเนาะทุกคนต้องกินคนเดียวอีกแหละมาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกันสวัสดีทุกคนมื้อนี้สาวตีสิพาทุกคนมาเฮ็ดแกงปลาเนาะทุกคนเป็นปลาน้ำคลองเนาะทุกคนนี่อ้ายใหญ่เพิ่นซื้อมาฝากน้องตีเนาะทุกคนมื้อนี้สิแกงแซ่บๆเลยมื้อนี้สาวตีสิสิแกงปลาแบบแซ่บๆเป็นสูตรของเผ่าบรูเนาะทุกคนเป็นสูตรของสาวตีเองเนาะแบบบ่มีไผเหมือนแล้วก็บ่มีไผอยากเหมือนนำเนาะสาวตีกินแต่หน่อไม้เนาะทุกคนจนแควเหลืองเนาะอ้ายใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยอีโตนเนาะทุกคนก็เลยซื้อปลาให้แล้วก็ซื้อแนวกินแนวอย่างมาหลายอย่างเลยเนาะทุกคนขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะขอบใจทุกคนเนาะแนมไปทางพุ่นเนาะทุกคนก็เป็นจุดชมวิวของบ้านของสาวตีเองเนาะทุกคน เอาเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวตีสิพาทุกคนไปเก็บมะเขือแล้วก็มะพริกดิบเนาะทุกคน อืม นี่คือบ่ทายบักถั่ว อืม เป็นหมักถั่วปลอดสารพิษ นี่เนาะมะเขือโคตรใหญ่เลย นี่เห็นอยู่บ่แม่นใหญ่กว่าไข่ไก่ <laughs> เอาอวบอยู่อะ ตีหาเกกันโตเกเนี่ยละละชปัวชปัวนะนี่เนาะทุกคนเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เอาพอมันดับกลิ่นปลาได้เนาะทุกคนกลิ่นปลามันคาวแห้งเนาะเพราะว่าเราใส่ในตู้เย็นเด้ นี่ เอาเนาะทุกคนก่อนที่เราสิแต่งกินเนาะเราต้องมาข้าวก่อนเนาะทุกคน มาข้าวถ่าเลยเนาะ นี่เนาะคนข้าวสาวตีกันเหลือซ้ำนี่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิหมดมื้อใด คันบ่เห็นสาวตีในคลิป YouTube เนาะทุกคนแม่นสาวตีไปหาหน่อไม้ไปขายเนาะทุกคนเพื่อซื้อข้าวเนาะข้าวนี่ก็หมดแล้วฮักก็ซื้อใหม่ๆเด้ทุกคน ฮักก็ซื้อได้สี่มื้อจักห้ามื้อ หมดแล้ว เอาเนาะทุกคน สาวตีสิพามาเอาของแซ่บของนัว สูตรเผารูเลยสาวเซโปนเนาะทุกคน นี่ ให้เดาเนาะเป็นหยังสีขาวๆนี่ เห็นทันอยู่ทุกคน
มันคือหยังล่ะ
มันคือหน่อไม้หวาน แม่นหน่อไม้ส้ม นี่ขาดบ่ได้เนาะคนเพื่อดับกลิ่นคาว มะเขือ แบบงามๆเลยมะเขือมื้อนี้เนาะ เราสิพาเป็นแบบนี้เนาะให้มันอ่อนไว้เนาะ ใส่แข้วเนาะ บ่สกปรกเนาะแข้วสาวตีก็ถูแล้วมือก็ล้างแล้ว
บ่ต้องสกปรกเนาะแต่ว่าแขวสติแขวเหลือง คือแขวอ้นเนาะ
แค่อ่อนบ่ มึงบูลลี่กูบ่บักตากล้อง อยากถูกเลขเนาะทุกคน อยากถูกเลขแบบ สิบเก้าตื้อเนาะ ชีวิตนี้จังบ่ทุกข์บ่ยากเนาะ บ่ลำบากคือเขาเนาะทุกคน ข้าวกินก็สิหมด บ่มีข้าวกินแหละจังน่ะ แฮ่งจ่อยลงกว่าเก่าเนาะ
เคยฝันบ่อยากถูกเลขบ่
ฝันอยู่เดะ
อ๋อฝันยังบ่คือ
หกปีข้างหน้า
อยากถูกเลขก็ไปหาหมอดูนะ
หมอดูบางทีมันตั๋วเนาะทุกคน บางทีเราตั๋วเนาะ
เอ้า
ลาวเนาะ
ตัวยังหมอดูนะเพราะว่าหมอดูนะรู้จักเลขนะ
บ่ บางคนซื่อเนาะ
บางคนบ่
อุ้ย ตัดออกแล้วจ้า
อืมบ่ต้องตัดนะคลิปนี้เนาะยาวเลยเนาะพี่น้อง
อืม สิมาตำหมักเผ็ดเนาะ นี่เนาะทุกคน บางคนเบิ่งในโทรศัพท์หรือว่าเบิ่ง เบิ่งจากตาเนาะทุกคน เบิ่งบ้านสาวตีเป็นตาอยู่หรือว่าเย็นสบายเนาะ แต่ว่าสาวตีอยู่นี่ เวลายามฝนตกก็เปียกเนาะทุกคน บ่ได้เป็นตาอยู่เลยเนาะ สำหรับสาวตีหั้นนะ เอาเนาะทุกคน บัดตอนแลงนี่เนาะ สาวตีสินอนบ่ตื่นนี่เนาะ เพื่อสิฝันให้ถูกเลขให้ได้เนาะ ประมาณสามมื้อสาวตีสิบ่ตื่นเนาะ สิฝันให้ได้เนาะ เพราะว่าสิอยากเป็นคนรวย หยอกเนาะทุกคน มักพริกโหยหน้าเนาะ บ่โหยหน้าเนาะทุกคน โหยปากเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ไป ไปต้มน้ำกันเลยเนาะ
โอ้เสียงรถคือดังคักเนาะบ้านสาวตีเนาะ
เพื่อให้มันแซ่บขึ้นเนาะทุกคนเราสิใส่น้ำสร้างหรือว่าน้ำวิเศษนั่นเอง
น้ำสร้าง เหมาะกับเจ้าแล้วกินน้ำสร้างเนาะ อืม นี่ก็มาคุ้มเนาะ พี่น้อง นั่นมาตะยานนะผม
จ้า
ลาสตีคนลายเลยพี่น้อง ลายขนาดเลยเนาะ โอ้เป่า <laughs> ลมหายใจก็ยังยังบ่ติดเนาะ
เป่าจนสิตายมันยังบ่ติดอีกเนาะ โอ้ยนี่มันชอเนาะทุกคน มันอยากตีกว่าเฮาเนาะ
เพื่อสิติดได้ครับพี่น้อง
เอาเนาะทุกคนหลายคนเห็นสาวตีอยู่เฮือนตลอดเนาะเพราะว่าฝนตกแน่แล้วก็เสียหญ้าให้ก็แล้วแล้วเนาะทุกคนเหลือแต่ พูดเขา ตอนนี้มันยังเหลือหญ้ามันต้นเนาะเหลือหน่วยเดียวเนาะทุกคนสาวตีก็พักผ่อนแน่ สองสามมื้อแล้วก็ไปเฮ็ดคือเก่าเนาะเสียหญ้ามันต้น และอีก สองสามมื้อเนาะทุกคนสาวตีก็สิไปเบิ่งเขาไหของสาวตีเนาะว่ามันสุกดีออกห่วงเต็มที่เลยบ่ทุกคน <laughs> มันสุกดีเนาะหรือว่ามันยังบ่สุกเอากับสิไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคน แล้วก็ฝากทุกคนอย่าฟ้าเบื่อกันเด้อทุกคน แล้วก็น้องตีอยากจะบอกว่าทุกทุกคนเนาะ ฮักฮักทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆที่ support สาวตีหรือว่าน้องตีเนาะทุกคนหรือว่าเล็กเนาะทุกคน ก็ขอบใจหลายๆเนาะทุกคนที่ support
ก็ให้
พวกเราสองคนเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะร่ำรวยร่ำรวยเนาะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้
ยังยังยังไปเบิ่งปลาปลาสุกแล้วจัก
<laughs> ยังหากระปุงกี่นี่เนาะ
อ๋อ
และ อาทิตย์ต่อไปเนาะทุกคนสาวตีกะสิพาทุกคนไปไปเบิ่งเมืองนองหรือว่าไปชมเมืองนองเนาะทุกคนสิ
เบิ่งวิถีชีวิต
เบิ่งวิถีชีวิตของ สาวเผ่ามังกร
อ่า
และก็เป็นสะพานบุญนำเนาะทุกคน
เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
เป็นไปสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีฟัง ฟังยัง
เมืองนอกวะ
ฟังเมืองนอกเนาะ
อ๋อเมืองนอก
แม่น
เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิถีชีวิตสาวเผ่าบรูเมืองกองนำกันเนาะ
ว่ามันสิเป็นแบบใดสิม่วนหรือว่าสิทุกข์หรือว่าสิทุกข์ยากเนาะ
หรือว่าคือกับสาวตีเผ่าบรูตีเซโปนบ่
แม่นแล้ว
อ่าทุกคนคลิปหน้าเนาะวางแผนไว้อยู่เนาะ
แม่นแต่ว่า
คลิปหน้าคลิปหน้าพี่น้อง
แต่เรื่องใหญ่เนาะสาวตีสิบอก ตอนนี้บ่มีสปอนเซอร์เลย <laughs> สิไปสปอนบุญเองใด
อ่า <laughs> อันนี้
หยอกเนาะทุกคนหยอกเนาะคลิปนี้มันอาจจะมีสาระแน่บ่มีสาระแน่เนาะทุกคน ถ้าผู้ใดบ่ฮักสาวตีเนาะทุกคนหรือว่ามักสาวตีก็เบิ่งบรรยากาศเอาเนาะ
น้ำคือคุณครับ
น้ำโคตรขุ่นเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดบ่มักหรือว่า บ่อยากเบิ่งสาวตีก็ต้องทำใจเนาะเพราะว่าสาวตีงามเกินต้านเนาะทุกคน <laughs>
สันดานเกินทน
พูดแบบนี้ต่อยปะล่ะ กูจะรั่วเนาะ
อ่า ถ้าสมมุติว่ามีคนต้องการอยากให้สตรีไปชกมวย วัน Championship นี่ไปบ่
โอ้เบิ่งกามติดล่ะ
ถ้าเจ้าชนะสามไฟต์รวดนี่เจ้าสิได้เงินหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
บ่อยากเนาะทุกคน อยากฮู้บ่บ่อยากย้อนหยัง บ่อยากจบชีวิตอยู่พุ่นเนาะ
เอาถ้าสมมุติมีโอกาสเนาะรายการวันให้สาวตีไปต่อยมวยน่ะเจ้าอยากต่อยกับไผ
ไผสิมีโอกาส
อ่าระหว่างอ่าตะวันฉายซุปเปอร์บอนซุปเปอร์เล็กอ่ารถถัง
บ่รู้จักจักคนเลยเนาะ <laughs> เพราะว่ามันบ่ได้มักเบิ่งมวยเนาะเสียมากาให้ไป
เนี่ย
เสียเนาะเสียไปกาโอเคมะเขือก็เริ่มเปื่อยแล้วเนาะ
รออีกจักนาที
รออีกสิบห้านาที
อ๋อ
สิบหกนาทีก็ได้เนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าวฝนสิตกแล้วฟ้าวนี่เนาะทุกคนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนนี่หน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนน่ากินอยู่บ่จ้าแนมซ้ายแนมขวาก็บ่เห็นคนมากินนำเนาะทุกคนต้องกินคนเดียวอีกแหละมาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกัน
อืม
แต่แบบอะไรแบบไม่กึ่งเลยตายกึ่งเลยแซ่บหลายอืม
อืม
น่าอร่อยเนาะน่าอร่อยน่าอร่อย
ต้มปลาแม่น้ำคลองจำแม่นแซ่บเนาะแซ่บเหรออืม
อืมต้มปลาแม่น้ำคลองจะเป็นแซ่บอีหลีเนาะทุกคนแซ่บสมคำล่ำลือเลยเนาะใครว่าล่ำลือ
ถ้าเราจะหรือนะก็ยากไปค่ะ
กินแน่มะเขือนะ อืม แซ่บเองกินเองเหรอทุกคน อืมใครมากินน้ำเนาะ เอา
เนื้อคนมากินน้ำอืม
บ่มีคนกินนี่มันควันไหม้เนาะ ดำๆนะเนาะจกเข่าไอ้นี่ ว่าพี่พงมาจากเนาะ
อีโก้อีโก้อีโก้ โอ้แซ่บหลายเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวกับสาวตีอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
อืม มาเด้อทุกคน
อืมแซ่บๆเลยเนาะ มาเด้อ นี่หลายจะเป็นเนาะ
แล้วก็ขอบอกขอบใจทุกคนที่เข้ามาดูและทุกคนที่ support สาวตีเนาะทุกคน
อ่า
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบาย